คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ ก็มาอยู่ในเกม Attack on Titan นะฮะ หลังจากน้องที่ น้องเขาบอกมาว่ากดตัว C นะเปลี่ยนมุมมองได้นะฮะ โอเคเรามากด ตัว C โอ้โห มันกระโดดทับตายเลย เดี๋ยว นั่นคือการวอร์มของพี่อีกแป๊บนะ คือของจริง เออเมาส์มันยังแปลกๆ มีการเลื่อนแบบง่ายๆไปเนี่ย เดี๋ยวนะลุง นี่ตบหน้าตัวเองมึนไหมล่ะทีเนี้ย เอ้า โอ้ ปล่อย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 ฉัน ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยมันแดกเลยฮะ เป้าหมายของเราคือสามตัวนะฮะสามตัวเพื่อผ่านไปเวฟเวฟอื่น นะฮะจะเป็นเวฟ Z เวฟร้อยยี่สิบห้า เอ่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะเวฟ R เวฟ I มันไม่ใช่แล้วนี่หว่า มันคนละเรื่องอะนะ เดี๋ยวนะ อุ้ย เสร็จไปหนึ่งตัวการที่ตัวหนึ่งตายนะครับจะเป็นการล่ออีกตัวมา เป็นระยะ ไม่มี อยู่ไหนวะ ยูฮู ไม่มีเลย อ๋อนั่นไง เจอตัวแล้ว อุ้ยมาพร้อมกันแบบนี้ พี่กลัวนะน้องนะ อุ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งทำอะไร มามา นี่ งงไหมมึง อุ้ยมันไม่งงว่ะ กูจะเอาสีล่อแม่งไม่งงมันคืออะไรไม่รู้สีนั้นมันใช้ทำอะไรได้บ้างไม่รู้ ทำไงดีวะ ปล่อยควันปล่อยควัน เรียบร้อย เย้เวฟสองฆ่าห้าตัว ชิบหาย ห้าตัวเลยวะ แค่นี้พี่ก็ลำบากใจจะแย่แล้ว เดี๋ยวนะห้าตัว อุ้ย เป้าหมายแค่สามตัว เวฟสองตายอนาถ โอเคสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนนะกับผมเดมิเตอร์ซียูนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพยายามเล่น wave หนึ่งถึง wave สองให้ได้ให้ผ่าน wave สองให้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ผ่านแค่ wave หนึ่งก็พอนะฮะไม่ไหวจริงๆ ก็ bye bye ครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม